สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นุ่นจะมากับคลิปนะคะ pick a card ในตอนเช้าเช้ากันเช้านี้เขาฝากมาบอกคุณว่านะคะ เช้านี้เขาฝากมาบอกคุณว่านะคะ คลิปนี้เป็นการไพ่โดยรวม อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ ใครสนใจปีเสียทักไลน์มาได้นะคะ ราคา ห้าสิบเก้าบาทนะคะ เสริมดวงนะคะ เสริมชะตาคุณนะคะ ในหลายๆเรื่องความรักโชคลาภการงานการเงินนะคะ หรือแต่แม้แต่การค้าขายนะคะ มีคาถาให้ด้วยนะคะเพื่อนๆ รักนะแต่ไม่แสดงออก อ่อยเก่ง ไม่มีใครเข้าใจฉันเหมือนเธอ อยากเรียนรู้กันไปก่อน อยู่ด้วยกันไปนานๆนะ เราเป็นแฟนกันนะ เช้านี้พลังงานดีมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆเขาอยากจะฝากมาบอกเพื่อนๆว่า รู้ไหมว่ารักนะ แต่ไม่แสดงออก อยากบอกความรู้สึกมากมาย แต่ขอเก็บไว้ก่อนนะ ฉันก็จะไปอ่อยเธอนี่แหละ หรือเธอก็ขยันอ่อยฉันเก่งเหลือเกิน หรือเราทั้งสองคนอ่อยกันเก่งมากๆเธอรู้ไหมว่าไม่มีใครเข้าใจฉันเหมือนเธอเลย ทุกคำพูด ทุกการกระทำ ทุกคำปลอบใจ ฉันรู้สึกดีมากๆ แต่ว่าฉันยังไม่อยากรีบร้อนนะ ฉันอยากให้เราเรียนรู้กันไปก่อน และฉันก็หวังว่าเธอจะอยู่กับฉันไปนานๆนะ อยู่ด้วยกันไปนานๆนะ นานมากพอจนกว่าเราจะได้เป็นแฟนกัน จนกว่าฉันจะได้พูดคำว่า เราเป็นแฟนกันนะ ฉันอยากให้เธออยู่กับฉันนานๆแบบนั้นไม่ต้องรีบร้อนก็ได้ แต่ฉันให้ฉันอยากให้เธอรู้ว่าฉันกำลังทำงานในความสัมพันธ์นี้อยู่ แล้วเธอก็อยู่ในใจฉันเสมอแม้ว่าเราจะอยู่ไกลกันมากแค่ไหน เธอคือคนพิเศษ เธอคือคนที่ทำให้ฉันเนี่ยอยากจะพัฒนาตัวเองขึ้น รวมถึงทำให้ฉันเนี่ยมีความกระวนกระวายใจแล้วอยากมาหาเธอ ฉันจะพยายามอย่างหนักเพื่อความสัมพันธ์ครั้งนี้ แล้วฉันก็หวังว่าเธอจะรอการพยายามจากฉันด้วยถ้าวันหนึ่งฉันพร้อมหรือฉันเดินมาหาเธอ แล้วถามเธอว่าเราเป็นแฟนกันนะ ฉันก็หวังว่าเธอจะตกลงเป็นแฟนกับฉันนะ ฉันรอคำตอบแบบนี้อยู่ หรือฉันรอคำตอบดีๆจากเธออยู่ ได้ไหม เราเป็นแฟนกันนะ อ่ะ เช้านี้นะคะ เขาขอคุณเป็นแฟนแต่เช้าเลยนะคะ อักษรของเขานะคะ เป็นตัว K ตัว N ตัว I ตัว G ตัว H ตัว T นะคะ ตัว Q นะคะ ตัว U ตัว E นะคะ ตัว N ตัว T ตัว N นะคะ แล้วก็ ตัว W นะคะ ตัว A นะคะ ตัว D ตัว S นะ แล้วก็เขาอาจจะเกิดเดือนตุลาวันที่สิบนะคะ หรือเกิดวันที่ยี่สิบนะคะ เอ่อ หรือเป็นคนที่อยู่ในธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ หรือเป็นคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ อาจจะเกิดวันศุกร์วันพฤหัสวันจันทร์วันพุธได้นะคะ ประมาณนี้เนาะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ใครไม่ได้กดติดตามรบกวนกดติดตามให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วก็ใครต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ แอดไลน์หรือว่าดูรายละเอียดใต้คลิปก็ได้นะคะ หรือต้องการสนับสนุนนะคะ ในช่องทางต่างๆ ดูใต้คลิปได้เลยนะ หรือจะแอดไลน์มาถามก็ได้ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย